สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงนะคะ เจ้าพ่อปากแดง เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงงวดประจำวันที่ 16 นะคะ 16 มีนาคม 2568 นะคะ เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดง งวดนี้เด่นอะไรบ้างนะคะ เด่นอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยจ้า เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงนี้ เขาจะเด่นคล้ายๆกันเนาะกับไอ้ม้าสีหมอกคูณ2และก็เลยเอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณา เพียงแค่เขาเด่นเหมือนกันนะคะ เขาเด่นเหมือนกันก็เลยเอามาให้ท่านพิจารณา อย่างเลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงนี้นะคะนี่เขาเด่น8นะคะจอมขมังเวทเด่น6แล้วก็0ล่างนะคะ6บน0ล่าง เลขแม่นบนเด่น1นะคะ เด่น1เลขแม่นล่างเด่น8เนาะเด่น8ก็มาตรงกันกับเด่น1เด่น8นี้เขามาตรงกันกับเลขม้าสีหมอกคูณ2เนาะท้าพิสูจน์บนนะคะมา0นะคะมา0ท้าพิสูจน์ล่างมา7นะคะ71หรือไม่เนาะนี่71หรือไม่ล่างนะคะนี่ล่างเขาจะมักตัวเด่นเข้า1นะคะเลขเด่นม้าสีหมอกคูณ2เนาะเอาไม่โอ้ขออภัยนะคะเลขเด่นไอเจ้าพ่อปากแดงนะคะเจ้าพ่อปากแดงนี่ค่ะ เด่น1เด่น8นะคะ เด่น1เด่น8แอดก็มา มาร์กไว้ที่เลข8นะคะ18นะคะ นี่ค่ะส่วนมากเลขเด่นของ เจ้าพ่อปากแดงเขาจะเด่น1เด่น8เนาะแอดก็เลยมาเม้นไว้ที่1กับ8นะคะ ไม่ว่างวดไหน ก็รวยได้นะคะ มี81ด้วยนะคะนี่มี81ด้วย เลขงวดนี้1กับ8จะเข้าหรือไม่เนาะ ตรงนี้นะคะ แจ๋วบนก็1นะคะ อันนี้ก็1แอดก็เลย มาเม้นไว้ที่เลข1กับเลข8นะคะ ท่านชอบด้วยหรือไม่เนาะ เลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงนะคะ เต็ง8นะคะเต็ง8เลขแม่นบน1นะคะเลขแม่นล่าง8 1กับ8แล้วก็รอง7นะคะรอง7นี่ค่ะ1มาแรงถ้า1มาแรงนี้ก็จะมี71นะคะนี่71ถ้า8มาก็78นะคะ นี่ 71 78นะคะ เลขเด่นงวดนี้ นะคะ1มาแรงสำหรับเลข เจ้าพ่อปากแดงนะคะ1กับ8มาแรงนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู1771ด้วยนะคะนี่ ค่ะแถวนี้นะคะ ลองไปพิจารณาดูนะคะ สรุปแล้วเลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงก็คือเลข187นะคะ178นะคะ เลขเด่นของเขา ยอดตำราหวยก็มา71เหมือนกันนะคะ7178นะคะนี่ ชิวไม้ก็18นะคะนี่18ท่านจะชอบเหมือนกับแอดหรือไม่เนาะ7กับ8มาแรงเนาะ นี่คือเลขเด่นเจ้าพ่อปากแดงนะคะ เลขงวดนี้78178จะเข้าหรือไม่ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ